สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ คลิปนี้เราก็อยู่กันในเกม LINE Rangers กันอีกเช่นเคยนะครับ คลิปนี้ผมก็จะมาปั้น Moon ดุริยางค์ Ultra Max นะครับผมตอนนี้ผมก็ได้ทำการเก็บกบ Ultra แปด ดาว ครบ ยี่สิบ ตัวแล้วนะครับผมกว่าจะเก็บครบ ยี่สิบ ตัวได้ก็ใช้เพชรรีกระดาน หากบในกระดานนะครับผมแล้วก็ login นะครับในวันนี้เนาะก็ login ครบก็ได้กบดำ Ultra แปด ดาวนะครับผมหนึ่งตัวนะผมก็ได้รับมาแล้วนะครับ กว่าจะรีกระดานได้ผมเสีย ruby ไปประมาณเท่าไหร่อ่ะประมาณสี่ร้อย ruby ได้นะครับผมรวมๆทั้งหมดนะกว่าจะได้กว่าจะได้แต่ละตัวนี่คือแบบยากลำบากมากนะโอเคเดี๋ยวเรามาปั้นกันเลยดีกว่านะครับสาเหตุที่ผมปั้น Moon ดุริยางค์เนี่ยเพราะว่าผม จะเอาดุริยางค์เนี่ยมาเป็นตัว buff อมตะแล้วก็ฮิวเลือดนะแล้วก็ความสามารถ hyper ของ Moon ดุริยางค์เนี่ยมันมีตัดแร่นะครับผมซึ่งเอามา combo กับบราวไฟแล้วก็บอสจระเข้ได้นะครับสามตัวนี้เนี่ยถ้ามา combo คู่กันนี่จะโหดมากๆนะครับผมใช้ได้ในลีกทุกลีกเลยนะครับผมในตำนานก็ยังใช้นะครับแต่ก็ไม่รู้ว่า จะใช้ได้นานแค่ไหนเนาะเพราะว่า วันในวันหนึ่งก็อาจจะแบบ combo แร่หนืดเอ้ย combo ตัวหนืดอย่างเงี้ยจะกลับมาก็ไม่รู้เหมือนกันเนาะ โอเค max แล้วนะครับผมก็ลุย เดี๋ยวนะผมต้องเอากบโอเค อี เอ็กซ์ พี แปดดาวผมมีเยอะอยู่จัดไป เรียบร้อยครับผมแล้วก็จะสลับเป็น hyper นะ โอเค โอ้โห สองร้อยสี่สิบกว่าจะ เก็บกบได้ yes ก็ไอ้นี้ผมปั้นเองกับมือเลยนะผมปั้น ultra แบบยี่สิบตัวเนี่ยผมปั้น ultra max เนี่ยสองตัวเลยนะเอเลนกับดุริยางค์นะครับผมสองตัวนี้คือผมได้มาจากอ่าไอดีตัวเนี่ยจากทางบ้านนะครับเขาก็ปั้นมาเองเลยนะผมก็ปั้นเอเลนกับดุริยางค์มาเองเลยนะครับผมโอเคเดี๋ยวเรามาสลับ hyper ดีกว่านะครับ แร่ใช้หนึ่งหนึ่งหนึ่งโอ้โหสุดจริงแรกเลขสวยมากโอ้โหเอาแหละลุย ทำไหนที่สุดไหนที่สุดไหนที่สุดเอ้ยโอ้โหสุดจริง <sighs> ชื่นใจมากๆครับผมก็ เก็บกบผมเก็บกบกี่เดือนล่ะประมาณ สองถึงสาม เดือนนี่แหละมั้งก็กว่าจะได้ Moon ดุริยางค์ max นะครับก็ ต่อไปตัวต่อไปที่ผมจะปั้นก็ไม่รู้เหมือนกันนะเพราะว่า ถ้าผมได้แบบตัว collabo ก็ไม่รู้ว่าผมจะปั้นตัวไหนต้องรอดูอนาคตเพราะว่า ตัวในคลังผมเนี่ยมันไม่ค่อยมีอะไรที่แบบใหม่ๆนะครับเพราะว่าผมไม่ค่อยได้เปิด Ranger เลยในดีนี้ ถ้าจะปั้นที่แบบในตัวนี้ก็คือจะปั้นรีไวต่อนะครับเพราะว่ามา combo กับรีเอามา combo กับเอเลนเยเกอร์เป็น damage ธาตุไฟด้วย โอเคในที่สุดทีมผมสวยมากเลยนะ มีบอสอ่าจระเข้มีบราวไฟมี Moon ดุริยางค์นะครับสามตัวนี้ hyper combo ตัดแร่ แล้วก็มี Moon หมอดูมาช่วยตัดแร่ด้วยนะ สุดจริง combo แร่อื่นก็มี Moon อ่าสลิดเด็กอนุบาลแล้วก็โคนี่เทวีอามาเทเลสึเนาะ ผมไม่รู้นะว่าผมจะเติมไอ้นี้หรือเปล่า คือถ้าผมเติม ผมจะเติมเอากบนะครับผมกบ hyper จะเปิดกบ hyper เลยถ้าผมเติมนะ เอาให้มาอามาเทเลสึ max และก็ห้าตัวนี้ก็จะสวยมากๆเลย <laughs> มีทั้งตัวป่วน combo ตัดแร่ แล้วก็ damage ไม่ค่อยมีครับผม อ่า พึ่ง damage สะสมเอา <laughs> เน้นถึกอย่างเดียว <laughs> โอเค เดี๋ยวเรามาลองเล่น พี วี กันดีกว่านะครับผม สัก อ่า กี่รอบดี สักห้ารอบดีกว่า เอ้ยหกรอบดีกว่า มาลุย เดี๋ยวมาทดสอบทีมเลยว่ามันจะดีขึ้นหรือเปล่า มา เอ้ย ทีมนี้ผมจะลองสู้ดู แม็กเยอะมาก แต่ว่าผมจะลองสู้ โอ้โห พอได้มูลริยางมาผมรู้สึกว่าดีใจมากนะ ผมเปิดได้มูลริยางห้าตัวนะครับ ในแบบตอนที่มันเพิ่งประกาศ Goblin Slayer กับนักบทหญิงนะครับ ตอนมันมาใหม่ๆ ผมเปิดแล้วผมได้มูลดุริยาง ไม่ได้สองตัวนั้นแทน เอาว่ะ อุ้ย โอ้โห บาว บาวศูนย์สาม บาวสิบสาม หรือเปล่า ผมลืมละ <laughs> ชื่ออะไรก็ไม่รู้นะครับ คือแบบยังใช้ได้ดีอยู่นะ กระเด็นแบบกระเด็นไกลมาก ผมจะลองโดน item ดูนะ เพราะว่าทีมผมเนี่ยเป็นทีมเน้นถึกนะ เอาว่ะ โอ้โอมูนฮอกกี้ทำเกมหน่อย มูนฮอกกี้ โอ้โห ทีมผมแทบจะไม่ตายอ่ะนะครับ ยกเว้นโดนดาวิชีกอฟและทีมผมไปเป็นทีมเขาแล้วก็ damage หนัก <laughs> โอ้โห เอาว่ะ เดี๋ยวคูณสองมาเลยดีกว่านะครับ คูณสองมาเลยเพราะว่าทีมผมน่าจะสู้นาน ไปไปพัดดีกว่า โอ้โห เอาไว้ เอาไว้ ต้องลองเสี่ยงดูครับผม เพราะว่าเข้าพัดหน้าเป้ามาเนี่ย ดาวิชีผมน่าจะทำเกมได้ แต่ว่าไม่รู้ว่าดาวิชีผมจะไหวหรือเปล่า ลองดูนะ เอเลนเอเกอร์ผมทำเกมดีมากเลย คือมันข้ามได้ดีมากๆอ่ะ คือเกมเล่นเองมันข้ามได้ดีโคตรๆนะครับ มันสามารถไปป่วนทีมหลังได้อ่ะ สบายๆเลย เอาว่ะ เอาดิ ทีมคุณน่ะ ทีมฝั่งตรงข้ามคือแบบไม่เหลือนะ <laughs> แผงหลังเขาไม่เหลือเลยนะครับ หรือแบบคือทีมผมโคตรโหดอ่ะ จริงๆบอกว่าเลย เอาดิ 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 เอเลนเยเกอร์ สวย เออ เอเลนทีมฝั่งเขากับทีมฝั่งผมเนี่ยใครจะสู้กว่าโหดกว่ากัน ฝั่งเขาเอเลนเยเกอร์ hyper นะ ผม ultra ผมคิดว่าร่าง ultra เนี่ยใช้ดีมากเลยนะ เอาวะ หูบาวศูนย์สามคือถึกมากกับอามาเทเลสึ <laughs> ทีมผมแทบจะไม่ตาย โอ้โห มาเป็นกือเลยแบบ โอ้โห ปล่อยตัวได้หรือเปล่านะทีมเขา เรียบร้อยครับผม โดนขโมยตัดแร่ไป หูย เอาว่ะ เห็นได้ชัดเลยว่าทีมผมโหดขึ้นเลยแบบ โหดขึ้นแบบโหดขึ้นมากๆอ่ะนะครับ เฮ้ย ทีมนี้มีเจสสิก้าแสงว่ะ จะลองสู้ดีไหมนะ ผมคิดว่าผมสู้ได้คุณผู้ชม เดี๋ยวลองดูแล้วกันนะ มา ผมกลัวก็แค่กลัวชินโนสุเกะครับผม กับเจสสิก้าแสง แล้วก็บอสจระเข้ที่เป็น damage สะสมด้วย ลุยลุยจากที่ผมมี อ่าซัลลี่ดาวิชีอยู่นะ อ่า เออ แล้วก็มูลหมอดูเนี่ย ผมคิดว่ามันดีมากเลยนะ เพราะว่า skill ที่สองหรือเปล่า มันจะแบบทำให้ศัตรูมารวมตัวกันแบบ เหมือนมันลดระยะการโจมตีของศัตรูอ่ะ และให้ศัตรูมายำรวมกันอยู่ตรงฝั่งใดฝั่งหนึ่งอ่ะนะครับ แล้วมันจะทำให้เอเลนเอเลนผมข้ามได้ดีขึ้น เนี่ยเห็นไหม คือมันข้ามได้ดีขึ้นมากๆ บอกว่าเลย ลองไม่ใช้ item ดูนะ ผมจะลองไม่ใช้ item ดู โอ้โห ทีมฝั่งตรงข้ามแทบจะไม่มีทางที่จะฆ่าผมได้ บอกกันเลย เอเลนเอเลนเยเกอร์ stun นะครับผมแผงโอ้โห ข้ามดีจะจัด Moon ดุริยางค์บอกว่าเลยว่า ไม่แทบจะไม่ตายอ่ะ ขนาดผมใส่เกียวฟรีให้ Moon ดุริยางค์นะ บอกกันเลย ทีมผมนี่สุดจริง ถ้าผมมีเกียร์เจ็ดดาวเยอะกว่านี้นะ ผมน่าจะขึ้นเพชรหนึ่งไม่ไม่ใช่สิ ผมน่าจะยืนเพชรหนึ่งได้หรือไม่ก็เพชรสองได้นะครับ ที่จริงตอนนี้คือผมยืนเพชรสองได้ แต่ว่าผมขี้เกียจไต่ พี พี นะครับ โอเค เกียร์เจ็ดดาวผมมีสามชิ้นนะ ใน ไอ ดี นี้นะ มีอ่า เอส เค ดาบไททัน ดาบที่แบบมันเพิ่มอัตราการใช้ทักษะอีกครั้งอ่ะ แล้วก็กางเกงลูนาด แล้วก็หมวกสุดแกร่งลูนาดนะครับ สามชิ้นนี้ หมวกสุดแกร่งลูนาดผมใส่ให้บอสจระเข้ กางเกงลูนาดผมใส่ให้เอเลนเยเกอร์ ส่วนดาบไททัน น่าจะใช่แหละ เอส เค ดาบไททันนะครับ ใส่ให้บราวไฟนะ สามตัวนี้คือโหดจัดๆ ทีมผมแทบไม่ตายอ่ะ โอ้โห มูนดุริยัง พอผมมีมูนดุริยังมาบ้าตาแล้วก็ฮิวเกาะฮิวเลือดเนี่ยคือแบบสุดจริงนะ แทบจะไม่ตายอ่ะ มียกเลิกผลลัพธ์ buff ด้วยอ่ะ สุดจริง เรียบร้อยครับผม โอ้โห สามทีม สามทีมหรือว่าสองทีมวะ กี่ทีมแล้วเนี่ย อ่า โอ้โห ขึ้นทองสองได้ สองทีมวันนี้ผมไม่ได้ใช้ skill เลยอ่ะ โอ้ย ผมไม่ได้ใช้ item เลยอ่ะ ใช่ไหม ดาบใบมีดเหล็กกล้า อ่า ดาบใบมีดเหล็กกล้าไม่ใช่ <laughs> ดาบใบมีดเหล็กกล้าไม่ใช่ดาบไททัน โอ้โห มา ลุยกันต่อดีกว่า เอารับขนลุกมาอีก โอเค อุ้ย ทีมนี้เขามี เอ้ย เดี๋ยวลองสู้ โอ้โห มูลหมอดูแม็กเลยว่ะ เดี๋ยวผมจะลองสู้ดูนะ ไม่รู้ว่าจะสามารถสู้ได้ชนะหรือเปล่า เพราะว่าทีมเขาก็ถึกเหมือนกันนะครับผม <coughs> เสียงแหบเลย <laughs> โอเค ผมคิดถูกนะ คือผมไม่เสียใจที่จะปั้นมูลดุริยางค์แม็กนะครับ เพราะว่ามูลดุริยางมูลดุริยางเนี่ย มันใช้ได้ดีมาแต่ไหนแต่ไรแล้วนะ ตั้งแต่มันออกมาใหม่เนี่ย คือมันระยะเวลากี่ปีแล้วผมจำไม่ได้ มันยังใช้ได้ดีอยู่นะ สุดยอดอะ <laughs> โอเค หวัง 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 damage ไฟกับบาวไฟแล้วก็รีวายนะ โอเค ดาโอ้โห สุดจัดเลยเดี๋ยวผมจะลองทีมเขาไม่ค่อยมี damage แต่ว่า เขามีตัวก๊อป มูนฮอกกี้ผม เดี๋ยวคูณสองไปเลยดีกว่าเดี๋ยวเกมมันยืดเยื้อนะครับโอ้โห ผมต้องพาร์ทก่อนคุณผู้ชมไม่ได้ไม่ได้ โอเค น่าจะได้น่าจะได้แล้วน่าจะได้แล้ว โอเคเดี๋ยวถ้าเกิดว่าไม่ไหวผมจะอ่าลงน้ำแข็งนะ เรียบร้อยครับผม สวยสวยโอ้โหมู ไอโบบินโดนมูนฮอกกี้ผมเตะตายเลยอะเรียบร้อยสุดจัด ถึงแม้ว่าจะมีมูลหมอดู hyper max นะแต่ว่ามันไม่มี damage นะครับมันก็แค่ เป็นตัวเสริมทีมอะไม่ง่ายๆนะครับมันก็เลยแบบ ไม่ค่อยจะมีผลกระทบกับทีมผมเท่าไหร่ โอเคเรียบร้อยรอบนี้ก็ชนะไปสบายๆเฮ้ยมีคนยังมีคนใช้มูลของหัวหน้ากองอัศวินด้วยยังไม่ปลดล็อกธาตุด้วยเนี่ยแต่ว่ามีฮิมาริผมไม่สู้ <laughs> ชิโนสุเกะอีกแล้วเหรอ ผมไม่อยากสู้เลยอ่ะชิโนสุเกะเพราะว่า damage มันแรงมากอ่ะทีมนี้ชิโนสุเกะอีกแล้วกับริว ผมไม่มี damage ธาตุไม้แบบแรงๆอ่ะเดี๋ยวจะลองสู้ดูแล้วกัน อาศัยเอเลนเยเกอร์แบบ max นะเอเลนเยเกอร์แบบทำ damage แบบ ถึงแม้ว่าจะน้อยนิดแต่ก็มันตีล้านหนึ่งเลยนะ <laughs> ผมใส่เกียร์ให้มันตีล้านหนึ่ง น่าใช่แหละน่าได้เดี๋ยวน่าจะได้อยู่แล้วก็ให้มูลหมอดูเนี่ยลดลดระยะการโจมตีของชินโนสเกะให้มันอยู่แผงหน้านะครับแล้วก็ให้ บอสจระเข้เนี่ยทำ damage ใส่มันอีกนะโอเค จังหวะนี้ไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่านะผมจะลองสู้ดูโอ้โหบอกแล้วโอ้โหไม่ไม่น่าห้าวเลยเอ้ยอมตะอมตะอมตะต้องอมตะแล้วจังหวะนี้ เอาเว้ยเอาเว้ยนี่โอ้โหชินโนสเกะอย่ายิงดิโอ้โหริวโหดจัด <laughs> เอ้ยผมลืมไปเลยว่ามีริวบอลจระเข้ผมยืมไม่ได้ชิบหายชิบหายแล้วชิบหายเอ้ยเอาว่ะเอ้ยแต่ผมมีอามาแบกอยู่กับมูลริยาน <laughs> เอาเว้ยก็มาดิครับเอ้ยไม่พัดไม่พัดดีกว่าเอาดิเอาดิเอาดิ ชินโนสเกะกับริวคุณยืมไม่ได้แล้วนะบอกไว้เลยเอเลนเยเกอร์ปวดหน่อยปวดหน่อยข้างหลังเนี่ย สู้เขาสู้เขา <laughs> เอาเว้ย เอาหูยเอาอะ แต่ว่าเอเลนเนี่ยมันมีทั้งข้อดีและข้อเสียนะครับคือข้อเสียของมันก็มีนิดเดียวก็คือถ้าเกิดว่าแผงหลังเราไม่ดีเนี่ยมันจะทำให้ป่วนทีมตัวเองนะครับเหมือนตอนเนี้ย คือผมไม่มี damage ธาตุอ่าดึงแรงๆนะครับผมใส่ให้พวกมูนฮอกกี้นะครับแล้วก็บอสจระเข้เอ้ยมูนมูนแมทบอลโอ้โหมูนฮอกกี้อะไรเราเรียบร้อยครับผม แต่ยังไงข้อดีมันก็มากกว่าข้อเสียนะครับเอเลนเยเกอร์เนี่ย ในตำนานก็ยังใช้อยู่นะบอกตรงๆโอเคอีกสองรอบนะครับเอ้ยไอไอกับดามิชี่เดี๋ยวลองสู้ดูเจสสิก้ากับเจมมืดด้วย จะลองสู้ดูนะเพราะว่าตัวถ่วงทีมเขามีเยอะมากทั้งริวแล้วก็เรือดำน้ำถ้าจำไม่ผิดนะ ผมดูแค่แวบๆนะครับ คูณสองไปเลย ลุย ก็ตอนนี้กลุ่ม LINE Rangers กลุ่มที่สิบสี่ของผมเนี่ย สมาชิกมีประมาณ สองร้อย กว่าคนนะ ยังไม่เต็มนะครับผม สามารถเข้ากันได้เลยนะครับ ไม่มีข้อแม้ใดๆทั้งสิ้นนะ ก็มีแต่ว่ามีกฎก็คือแบบห้ามส่งการพนัน หรือไม่ก็ภาพภาพโป๊เปลือยทุบโป๊เปลือย หรือว่า สิบแปด บวกนะครับ ถ้าเห็นผมจะเตะนะ หรือว่าสมาชิกท่านไหนเห็นก็สามารถเตะได้นะครับ เอ้ยทำไมรอบนี้ชิลจังเลย อ้าว ตายเลย โอ้โห สบายสบายครับผม โอ้โห ชอบทีมนี้มาก ถ้าเกิดว่าผมชอบมากๆเนี่ยผมอาจจะเติมนะ อาจจะมือลั่นเติมไอดีนี้ก็ได้นะ เดี๋ยวนะ ขอดูก่อน โอ้โห รอบสุดท้ายผมไม่รู้ว่าจะตกม้าตายหรือเปล่า เฮ้ย Goblin Slayer ผมไม่สู้นะ มันยืนนานมากอ่ะ ผมไม่อยากสู้เลยอ่ะ คือแบบกอบลินมันคือโคตรยืนนานมากอ่ะ ยืนนานมากๆอ่ะ ไม่อยากสู้ อืม ทีมต่อไป ทีมต่อ เอ้ย ทีมนี้ อินุยาชากับเบล ผมไม่กลัวทีม ผมไม่กลัวตัวไหนนะ ผมกลัวแค่เบล รู้สึกว่าตอนนี้เบลมันจะใช้ได้ดีนะ มันเหมือนแบบ มัน stun ได้ดีขึ้นอะ แล้วก็รี skill ได้ดีขึ้นนะครับ เดี๋ยวผมจะลองดู ไม่รู้ว่าจะสู้ได้หรือเปล่านะ ผมมาใส่บอสจระเข้ทำ damage ใส่บิใส่เบลนะ โอเค ปัง อามาเจรสึ โอเคซันนี่เป็ด หาย หายว่าไปกับตา เออรีวาย ถ้าเกิดว่าผมเปิดไม่ได้ตัวไหนแบบตัวดีๆ ผมจะปั้นรีวายเป็นตัว max ตัวตัวตัวถัดไปนะ แล้วถ้าเกิดว่าปั้นตัวไหนแบบไม่มีตัวไหนมาเสริมทีมอีกก็จะปั้นดาบัญชีนะ <laughs> เอาแบบสะใจไปเลยแบบ จี เอ็ม จะให้ผมเติมใช่ไหม ไม่ ผมไม่เติม ผมจะแบบปั้นตัวที่มีแค่นี้แหละ เออ เพราะว่าผมจะเอาสาม ไอ ดี นี้เป็นสายฟรีนะ หรือไม่ก็อนาคตก็ไม่แน่อาจจะเป็นสายเติมเหมือนกันก็ได้ เหมือน ไอ ดี ที่แบบชินโนสเกะที่ผมเติมไป ห้าพัน บาท <laughs> โคตรเซ็งเลย แต่ก็ไม่เป็นไรครับผมก็ถือว่าก็ดีอ่ะ เพราะว่าได้ Goblin Slayer ครบทีมเลยนะ ถ้าเกิดว่าถ้าเกิดว่ามันโหดขึ้นมาเนี่ย มันจะดีมากนะครับ ตอนนี้ผมก็มีโคโลโบสลามครบเซต แล้วก็โคโลโบ Goblin Slayer ครบเซตสองทีมเลยนะสอง ไอ ดี เลย เดี๋ยวจะลองเอามาสู้กันนะ เรียบร้อยครับผม บอกเลยนะ อย่าเสียใจนะครับผมที่จะปั้นมูลดุริยางค์บาวไฟ แล้วก็บอจระเข้นะครับ เพราะว่า combo ตัดแร่เนี่ยอันจริงๆคือในเกมนี้เนี่ย combo ตัดแร่กับ combo แร่หนืดเนี่ย เอ้ย combo ตัดแร่กับ combo ตัวหนืดเนี่ย มันเป็น combo ที่ดีมากๆทั้งสอง combo เลยนะ แต่ว่าตอนนี้ combo ตัวหนืดเนี่ยโดน nerf ไป ส่วน combo ตัดแร่ยังใช้ได้ดีนะครับผม ไม่แน่ถ้าเกิดว่า combo ตัวหนืดเนี่ยมันกลับมาเนี่ย combo ตัดแร่ก็น่าจะในตำนานเขาก็จะไม่ค่อยใช้แล้วล่ะมั้ง แต่บอกเลยนะ ในหลีกล่างๆเนี่ยใช้ได้ดีมากๆครับผม ใครเจอต้องรีหนีอ่ะบอกไว้เลยนะครับโหยสุดยอดเลย พี่สุบดิตนะครับผม ไอ ดี ใหม่นะครับ โอเคครับผมก็สำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้แล้วกันเนาะก็มาปั้น Moon ดุริยางค์ Max Ultra แล้วก็สลับเป็น Hyper นะครับผมก็อย่างที่เห็นครับ ดีมากๆเลย ทีมเกมเล่นเองผมดีโคตรๆอ่ะคือแบบเห็นผลได้ชัดว่าดีมากๆนะครับแร่ก็จากหนึ่งหนึ่งหนึ่งจาก หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบเอ็ด เป็น หนึ่งพันยี่สิบเอ็ด นะร่าง hyper นะครับแร่มันจะลดลงเนาะ skill ก็ดีมากเลย โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้แล้วกันนะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมさよならบ๊ายบาย